ข่าวสั้นพรีเมียร์ลีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
พรีวิวพรีเมียร์ลีก แมนซิตี้ปะทะวูฟแฮมป์ตัน ศึกพรีเมียร์ลีกเศษ สองพันยี่สิบ ส่วน สองพันยี่สิบเอ็ด วัน เวลาแข่งขัน คืนวันอังคารที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สามนาฬิกา สนาม เอติฮัดสเตเดียม สภาพความพร้อมแมนซิตี้ ทัพเรือใบสีฟ้า แล่นฉิวพุ่งกระฉูดด้วยผลงานชนะทุกรายการมา ยี่สิบ นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว พร้อมกับโอกาสผงาดแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบใสปิ๊ง โดยลูกทีมของกุนซือเป๊ปกวาดิโอลา ครองจ่าฝูงมีแต้มห่างจากอันดับสอง แมนยูไนเต็ดถึง สิบสอง แต้ม นอกจากฟอร์มอันร้อนแรงแล้วขุมกำลังของแมนซิตี้ก็ค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียว โดยขาดเพียงนาธานอาเก้ ที่ยังบาดเจ็บส่วนที่เหลือพร้อมลงสนามทั้งหมด ซึ่งทีมเรือใบสีฟ้าเตรียมโรเตชั่นผู้เล่นจากเกมล่าสุดที่ชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง โดยชูเอาคานเซโลโรดรี แบร์นาโดซินวา ฟิลโฟเดน และราฮีมสเตอร์ลิงน่าจะได้คัมแบ็กมาเป็น สิบเอ็ด คนแรก หลังจากเป็นตัวสำรองในนัดที่แล้ว สภาพความพร้อมวูฟแฮมป์ตัน หลังจากมีช่วงฟอร์มเป๋ไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดวูฟแฮมป์ตันเริ่มกลับมาทำผลงานแข็งแกร่งอีกครั้ง โดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง ขยับขึ้นมารั้งที่ สิบสอง ของตารางด้วยผลงานลงสนาม ยี่สิบหก นัดมี สามสิบสี่ แต้ม ส่วนสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นทัพหมาป่าจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บอาทิราอูฮิเมเนส เฟอร์นันโดมาชาว วิลลี่โบลี่และดาเนียลโพเดนส์ทำให้กุนซือนูโนเอสปิริโตซานโตเตรียมยึดแกนหลักชุดเดิมต่อไป ในระบบ สาม เซนเตอร์แบ็กได้แก่เลอันเดอร์เดนดองเกอร์ คอนนอร์โคอาดี และโรแมงซาอิส ส่วนมิดฟิลด์มีรูเบนเนเวสกับชูอัลมูตินโยเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลาง ขณะที่เกมรุกเป็นหน้าที่ของอดามาตราโอเร่ เปโดรเนโต และวิลเลียนโชเซ่ บทวิเคราะห์ แฟนบอลหลายคนเริ่มทำใจแล้วว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไม่น่าจะพ้นเงื้อมมือของเป๊ปและลูกทีม เพราะต้องยอมรับว่าฟอร์มของแมนซิตี้ในนาทีนี้แข็งแกร่งเหลือเกิน แถมโกยแต้มทิ้งห่างไปไกล ในขณะที่ทีมอื่นๆต่างผลัดกันทำแต้มหลุดมืออยู่เป็นระยะ ส่วนวูฟแฮมป์ตันทีมเริ่มกลับมาลงตัวอีกครั้ง หลังจากมีช่วงที่ฟอร์มดรอปไปพักใหญ่ๆเนื่องจากปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ แต่ถึงฟอร์มของพวกเขาจะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้ว แต่ก็คงยากที่จะต้านทานความร้อนแรงของเจ้าถิ่นไหว ยิ่งเมื่อต้องลงแข่งถี่ๆเช่นนี้ แมนซิตี้ดูจะมีขุมกำลังที่พร้อมหมุนเวียนกันลงสนามมากกว่า สุดท้ายทีมเรือใบสีฟ้าน่าจะเดินหน้าเก็บสามแต้มไปได้แบบไม่ยากเย็นนัก
ข่าวสั้นพรีเมียร์ลีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ